ขนาดแข็งแรง
กิ้งไปขึ้น ตรงไหน ตรงนี้ก็มา
เอาละ ก็ไปอ่างแค่จับปากมันนี่ ไปใบก็จับได้กันตัว
โอ้ย จับได้ มันเป็นเก้า มันก็บ่เป็นหยัง
ปิดไว้ อันนี้ปิดไว้ ให้เจ้าพูด
มา มา มา
มีปากเขาบ่ให้พูด
เร็วๆ ที่ได้เข้าไปในดงอีกเนี่ย ว้าย กระสอบกระเสือบคนนี้
งานสร้างกำลังเละรัดโตหลาย งานหลายช่วงนี้ งานหลายคัก
ด่ากันพุ่นล่ะ
เออ ธุรกิจรัดโตแฮง
น้อยๆ ยังได้กว้างซ้ำนี่ น้อยๆ ซ้ำใด เจ้าว่าคิดว่าสิบ่สวยสิได้ออก
พนักงานย้ายโอ่ง
มา เดี๋ยวหารับใจโอ่ง
เออ พนักงานย้ายโอ่งแบบมีแต่เบิ่งกันนั่น
ฮะ
ไปยังอ้อมอยู่
ตัวไข่มุนก๊อกนี่ละ เออ
กอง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 
มาลงมา
เออ มากองเนี่ยผมกองเป็น
เออ เอา
โอ้ ผมปะ
ลงมาเลย
เอา มาเบิ่งดูพี่น้อง เป็นตายังเป็นหน่วยบ่ โอ้ โอ้ โอ้
เด้อ ตามแตก
มันแม่นบ่ล่ะ มันสิว่าเป็นหินแตกอีก
หมุนตีนมัน หมุนตีนไปว่า
เป็นตายังเป็นหน่วยบ่ หรือว่าสิแตกคามือ มาเบิ่งดู เซียนโอ่ง
ครับ เออ เอาไปยิงนู้นจับปากเจ้า เอาไป เออ
จับไปเป็น
จับหมุนปากซอยไปนู่นละ เออ มันก่อนแล้ว อันยายตาซื้อวงแบบใดบุ เขาเอาปูนอัดไว้ให้วะ เอาไว้ปากเขาพี่ ไว้ปากเขาพี่ เออ ไป
โอ้ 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 ต่ำมานี่แล้ว
หิน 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 หิน
โอ้ย แงกในแม่ ปากแม่นโซเฟอร์จังเลย ต่ำมาหินอ่อน
เนี่ย ผู้หัวนี่ก็มันประมาณนั้น ผู้หัวนี่ล่ะ
ว่าตัว
มึงไปทางพุ้นมาในปากมันน่ะ มึงปากไปทางพุ้น ปากไปทางพุ้น มันก็สิไปพี่
เออ ปาก
เดี๋ยว เดี๋ยว
เบิ่ง เบิ่ง เคลียร์ เคลียร์พื้น เคลียร์พื้น เบิ่งขี้หินแล้วล่ะ เอาอันโคโลคือก้อนเสาออกรู้จักประชิดที่หลวง เออ
เอา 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 เอา
ซื้อเองร้อยไม่ขึ้นไป
มันสิดังปุ๊โลดดอก
คันแตกติ
โดดทันกะทันซั่นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
กาแฟเนาะ
เออ ไปอย่างเดียวได้เลย
เอากาแฟกล่องหนึ่งละ เอ็มร้อยสามขวด ไปเร็ว
ๆ ว้าย บ่ได้เลยละ 500 เด้อ เอาลงแสง
นี่ละ นี่ละ มองอันนั้น โอ้ นี่ละ เออ พอ
เออ
อวยมาพี่ อวยมาอีก อวยมาทางพญาสิทธิ์อีก อวยมาทางตีนพญาสิทธิ์เพีย
เออ อวยก็ไปให้ช่างต่อไป
สามขวดเลย
อวย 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 หมุนไหม
นี่เอาง่ายอีกวะนี่
บ่แน่แล้ว
แต่ว่าบ่แน่ คันบ่แน่เอาลงนอกนี่ก็ได้
เอา แต่ว่าครัวเขาสิมาใส่มากาก มายืนกากผมด้วยนี่
โอ้ สิเฮ็ดจักเม็ดครัว
พี่แล้วฮอดกบกพี่แล้ว
เอาจักเม็ด อย่าว่าฮอดกบก
มันหลายแต่ละกินข้าวก็ได้
ฮู้ว่าหลายก็อย่าเข้าไปตัวเนาะ
งามโพด งามโพด
ย่านขี้ข้างคากก็ยังสิเข้าบ่ไป
มันคือย่านต้นบกกอสองต้นสามต้นนี่สิมักเนาะ
สามหน่วย 500
เพราะว่าหม่องฝาหูมันจะอยู่ประมาณนี้ หูมัน หูฝา แก้ตัวนั้นครับ
โอ้ย ไปยืนมึงสู่ความเงิน เนี่ยเขามาหนีว่าละ อุ้มห้องโลโล กูว่าเออ เห็นผลที่จัง อันโรแมนติกแต่ว่า ห้องดีแก้ว
แม่น นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังขุดหลุมใส่ท่อแล้วครับพี่น้อง ขุดหลุมใส่ท่อเฮ็ดห้องน้ำแล้วจ้า
นั่น นั่น
โอ้ ฮอดโลงใต้แล้วตอนนั้น
ตัวนี้ฮอดใต้มันแล้วนี่ นั่นเด้ นี่ละพื้นมันน่ะ นั่นละพื้นแท้ของมันละนั่น นั่น พื้น
ได้ ไม่แฮงสิอันนี่แล้วว่ะ
โอ้ ถ่านมันคือจังยังคือเก่าอยู่ว่าถ่านเนาะ
แม่นบ่
ถ่านเนี่ยน้อง
พื้นถ่าน พื้นแท้ๆ มันเลย
เออ พื้นแท้มันละนั่น
ฮอดพื้นแท้ๆ แล้วแม่นบ่
แล้วพื้นแท้ๆ ของมันน่ะ
บ่หลุดลงเป็นร้อยรถคนเดียว
นั่นละ นั่นละพื้นแท้มันน่ะ นั่น เบิ่งถ่านเลยนะพวกนั่น นั่น นั่น
ตะกี้กองถ่านอยู่นี่เห็นบ่ปู่
เออ นี่ นั่นเด้ นี่ นั่น พื้นแท้ของเราล่ะนั่น นั่น
อันนี้ก็ได้ท่อนหนึ่งแล้วนี่
ได้แล้ว ก็ถมดินขึ้นมานี่ได้ท่อนหนึ่งแล้วนี่
ได้ท่อนหนึ่งแล้ว เอาสี่ท่อนพอแม่นบ่ สี่ท่อนเนาะ
เอาไว้สูงๆ ไว้โลด
เออ เอาสี่ท่อนเด้อ พ่อใหญ่เล็กเด้อ
กันหาอยู่ดีมีแฮงกัน บ่อยากให้มันจมดินก็เอาท่อที่หาตั้ง
เอาสี่ท่อน
เดี๋ยวหาแกนมาห้อยใส่ให้มันได้ดูดซึมดีๆ
ขุดได้ไวอยู่เด้นี่ ถือว่าอันนี้อยู่เด้นี่ บางคนไปถืกหม่องยาก บ่ทันได้ได้เป็นท่อนก็มีเด้ คันถืกหินถืกอันนี้
บ่มีน้ำ ทั้งคุณก็ไหลมา ทั้งพี่ก็มา มันก็เลยหึนลงพื้นดู
แม่น
แต่ว่าทีนี้โอ่งน้ำเฮามันก็รับซุปีซุปี มันซึมลงซึมลง
มันก็ตั้งอยู่นี่แหล้วโอ่ง
โอ่งก็ตั้งอยู่นี่ล่ะ มันเป็นอันนั้น หม่องโอ่งเก่ามันเลยเฮ็ดง่าย
น้ำมันหึนมันซึมอยู่นี่ นี่ทางพุ่นของน้ำเพิ่นบอกมันก็ซึมลงคลองก็ซึมลง
จ้ะพี่น้อง ได้ขุดหลุมขุดหยังเรียบร้อยแล้วก็สิใส่ท่อค่ะมื้อนี้
กองทัพเรือมาขุดให้
กองทัพเรืออย่างดี
นั่นละพื้นเก่ามันเนาะ ฮื้อขึ้นมาโลดเปียง คือบ่ฮื้อขึ้นมาสั่นพี่โลด
บ่คัก
บ่อันฮื้ออันนั้นแหม ฮื้อพื้นเก่ามันแหม สับสับสับให้ผ้ายางมันขาดก็ฮื้อขึ้นมาเทโลดเปียง นี่ นั่นล่ะพื้นเก่ามันน่ะ
เสียงตะเละ
เม็ดเหลือ
คุณแม่
เม็ดนึงพุ่นแล้ว แต่ดินก็เป็นร้อยรถพุ่นแล้ว 100 กว่ารถ แต่ก่อนน่ะมาถมอยู่หั่นก็บ่แม่นน้อยๆ เดียว
ถม
ถมตัวรับเฮียนแม่คิมนี่เด้
นั่นล่ะ ว่าหั่นก็ 40-50 เที่ยวแล้วตอนถมอยู่นี่ ไปฮะ ให้คนสิไปตากผ้า ไปหาแม่สมบัติ
โอ้ สุดยอด
แล้วไป นี่จะคิวนี่
สอง
เออ ช่างมัน
ปูนมาแล้วจ้า หินมาแล้วครับพี่น้อง โอเค เอารถทรายเข้าบัดนี้พี่น้อง
แม่งเบิดตัว
ใหญ่ในแม่เนาะ มาฮอดสิลงบึบบับ มันก็เมื่อยซะเนาะ เออ
ตามกับคู่อะ
เอาแม่ ทั้งเทิงกับปูเด้ ทั้งเทิงกับปูเด้ขึ้นมา
โอ้ย อันนี้ก็ลงน้ำหมู่ดอก หมู่ลงนะพ่อ อันนี้ก็จะลงต่อกันละเนาะ ลงต่อคือกัน อันนี้ก็ได้ เอาลงต่อคือกัน เปิดได้บ่เนี่ย
หน้าจังน้อยนะ
คือหน้าเป็นหยัง
เนี่ย ลงก่อนเนี่ย
เอา มาลงซื้อหั่นตัว ซื้อข้างกันทางนี้รถตัวเนาะ อยู่ลงทางนี้
บ่ไหววะ ขี้ร้ายแต่ว่ามือบ่เหนียววะ
ถ้าเฮ็ดไปที่นี่
บ่ได้เป็นกับแก่เลยวะ
เอาคือยกขึ้นดีวะ
บ่ได้เหนียว
ทำไมยกบ่ขึ้น
บ่ได้เหนียวกับแก่เลย แก่กอบคนเลย
เออ โอ้
ติดเดียวเดียวล่ะ ที่สูงๆ ก็ยับไปอีกหน่อย มาเที่ยวหน้าไปลงทางซอยยาวไปเรื่อยเด้อ ก็บ่ขวางเด้อ
เจ้ายังไปตั้ง เอาเปิดออกก็ได้ดอก
ถ้าเพิ่นจะเปิดได้ห้องเพิ่น
มันจะเปิด
ไปเฮ็ดคาเดียวแค่ไหนเนาะ
ก็แป๊บเดียว
ก็ไม่เดียว ก็แป๊บเดียวนั่น
มันก็ละทางกูหมุนมาผู้เดียว
ใส่ตามอายุอีกวะ
ใส่ตามอายุ
ใส่หลาย
ใส่ตาม
ถอยไปอีก เลี้ยงไว้มุมพุ้นก็ได้ตั๊ว พุ้นมุมมัน มุมทับ
ลุง มุมนั้นก็ได้นะ
มันค่อยสิบ่ได้ขวางทางย่างหั่นนะ เพราะว่าคนเที่ยวทางนี้น่ะนะ เออ คันล้อนั่น เออ ล้อนั่นก็ได้ ถอยหน้า เอิ้น เดินหน้าไปอีก อันนี้จักก้อนแล้วนี่
290
290
แม่น
280
เออ
เอาเข้าขึ้นทั้งเครื่องอีกสองก้อนบ่แม่นหรือ โอ้ 288
ให้ครบเด้อ ให้ครบเด้อ ให้เป๊ะเด้อ
เจ้าบ่เข้าใจเด้อ เจ้าบ่เว้ากันเอากับตัวเย็นเด้อ
ช่างอยู่นี่เพิ่นนับก้อนถืกเด้นี่ เพิ่นนี่เด้นี่ เออ นั่นละละ เอาไว้นั่นละ เออ เออ ต่ออันนี้ออกให้ยายเนี่ย เออ
280 กับ 280 ตัวเจ้าบอกว่าล้าน เจ้าบอกให้เจ้าบอกว่า
เออ
เจ้าเกินมาแปดก้อนก็ก้อนเลี้ยงเจ้าหรือไม่เนาะ
เออ เกิดมาก็คือแถมละเนาะ
เออ
เออ กระแถมนั่นล่ะ กันแตกนั่นล่ะ
เออ กันแตกอ่ะ
โอ้ย เจ้าของบ้านจากคนเอาถึงมาเท่านั้นเอา คนหนึ่งกวดมา
ไป
ไล่ 280 นะ
ไล่ 280
ไล่กันแตกนำแน่ เฮาก็เพิ่มเติมมันแน่จักหน่อยละเนาะ
เกินไปต้องมาไล่ มันก็ไล่ตั้งแต่ตกเงา
เออ 280 แล้ว
เออ 280
เหลืออีก 220
เออ
230
แม่น
ก็ต้องจักซั่นตั๊วเนาะ 230 กันแตกนำแน่
เออ อันนั้นพอดีขึ้นมาดอก
เออ
220 ละ
เออ
ขึ้นมาดอกไก่มาดอก
นี่ครับพี่น้อง ท่อห้องน้ำมาแล้วครับพี่น้อง อิฐหินปูนทรายมาเรียบร้อยแล้ว ท่อก็มาแล้ว น่าจะเป็นมื้อนี้จะเป็นการลงท่อเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเฮาก็จะเป็นการฉาบปูน ใส่ปูน ก่อปูนบัดเนี่ยพี่น้อง โปรดติดตามชมนะคะ พี่น้องช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่า อันใดเป็นอันใด เฮ็ดอันใดแน่แล้ว ไปจั่งใดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแม่นางตองอูจะมาลงคลิปให้ดูนะคะ พี่น้อง
นี่แม่ มากับผู้มีประสบการณ์จังซี่แม่
ผู้เชี่ยวชาญด้านอิฐแม่นบ่ <laughs> รอบแรกผู้นั้นบ่ค่อยเชี่ยวชาญด้านอิฐ เชี่ยวชาญด้านสนุก
เลยอุตส่าห์ดิ อุตส่าห์ดิเข้ามา สายมา สายมาเที่ยวนึงแล้ว ไอ้นั่น
ไปคว้าหน่อยหินมากับปูน
แทงสนุกอย่างเดียว
หมวกหายแล้ว หมวกเราอยู่นี่แล้ว
หมวกคือบ่เห็นแล้วเนาะบัดนี้
ระวัง ระวังหมวก มันกำลังเอ๋ออยู่
เอา มันเข้าห้องน้ำก็ตั้งตัวฮะ
เบาๆ เด้อ มันสิแตก <laughs> เอามาแทนแปดอัน บ่แม่นแตก 10 อันเด้อ <laughs> เออ ผู้ใดว่าลาวบ่กระฉับกระเฉง ผู้เสื้อเขียวลาวเริ่มอันนี้แล้วเด้อ ผู้ใดเห็นบ่ ว่า โอ้ ทรงบุบบับบุบบับแท้ว่าเสื้อเขียว ว้า ว้า เออ
เห็นว่าปลาเลี้ยงให้เร็วก็ได้
เออ แป๊บเดียวเบิดเลยว่ะ
ข้างหน้าก็บ่ดีดขึ้นใส่กันรถเนี่ย
มีเงินก่อนค่อยสิดีด หาเงินก่อน
ข้างหน้าขึ้นใส่กันนี่ โอ้ย กว้างเลยเนี่ย
งบเบิดก่อน
โอ้ย มันตกรถแห้งๆ แห้งๆ
เออ
ย่านมันบ่ตก ย่านมันบ่ตก
พูดแต่เขาไปสูบน้ำ เขาก็สูบจนว่าอันนี้ละเขาจนสิตายเบิดแล้ว
แห้งหลาย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว การขุดหลุม จะต่อท่อ ทำท่อ เฮ็ดห้องน้ำค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขุดแล้วพอดี ฝนกำลังสิมาค่ะพี่น้อง มืดตึ๊บเลยค่ะ ฝนกำลังจะลงเม็ดพอดี แม่นางตองอูก็เลยเอาหลังสังกะสีมาปิดคลุมไว้ เดี๋ยวน้ำมันสิเต็มก่อน <laughs> เดี๋ยวสิหาแนวดูดบ่ได้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่มื้อเช้านี้ย้ายโอ่งย้ายหยังเสร็จเรียบร้อย ขุดลงขุดหลุม อิฐหินปูนทรายสั่งมาแล้ว จะทำห้องน้ำ เดี๋ยวแม่นางตองอูมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ กดกระดิ่งหมากกะโลงนำค่ะพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่จ้า คลิปหน้าจ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า ฝนลงเม็ดแล้ว ไปแล้วจ้า